ครับ กับสวัสดีครับ เอฟ ซี มีรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับกับการวิพากษ์วิจารณ์ชอบหลังชั่งนะครับสองศึกครับวันนี้ สำหรับช่วงเย็นนะครับ ก็ไว้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วฝากติดตามด้วยนะครับทั้งสองอช่องใหม่นะครับ สำหรับช่องเดิมช่องปกติก็น่าจะทำการได้ในอาทิตย์หน้านะครับ สำหรับช่องทางใหม่นี้ก็ จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับโดยการสนับสนุนของสโมเบ็ตสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวมังทุนจบที่เว็บเดียวครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แอดไปก่อนนะครับแอดหน้าแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเกมกีฬาหลากหลายชนิดนะครับสอบถามได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้สองช่องแรกนะครับก็คือมวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์นะครับ คู่มวยก็ถือว่าเป็นการเจอเจอกันนี่ไฟที่สี่แล้วมั้งนะครับระหว่างคู่รองกับคู่เอกนะ คู่แรกนะครับ ก็คือเจ้าทูมอโร อาริสกุป อะคาเดมี่นะครับ พบกับเจ้าซุปเปอร์บอล ศิษย์ดรชันชัยนะครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นี่เมื่อเช้านี้เจ้าทูมาโร่ก็มาเท่าพิกัดนะครับมาเท่าพิกัดทั้งคู่ครับเรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหาทั้งคู่เลยนะครับ รู้สึกเนื้อตัวน้ำหนักวันนี้ไกลสุดก็คงจะเป็นเจ้าซุปเจ้าอเมซอนนะครับก็คือหนึ่งปอนด์นะครับ หนึ่งปอนด์ปล่อยตัว สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี่ผมถือว่าสาหัสกันพอสมควรนะครับ นอกนั้นก็ถือว่า ผ่านนะครับคู่เอกลูกนิมิตสิงห์กองสี่กับอภิวัตรสสมนึกเนี่ยก็คนละจุดเจ็ดจุดแปดนะครับก็คงพอๆกันนะครับ คู่แรกนี่ทูมอโร่กับเจ้าซุปเปอร์บอลนี่นะครับ ประเภทเปิดเกมนะครับหนักแรงก็อยู่ที่ ซุปเปอร์ซุปเปอร์บอลศิษย์ดรชันชัยนะครับวันนี้ศิษย์ดรชันชัยเข้าประกวดสองคนนะครับก็คือเจ้า เดชทรงวุฒิอีกคนหนึ่งนะครับ คู่แรกครับผมชอบไปที่ ซุปเปอร์บอลศิษย์ดรชันชัยครับลุ้นสกอร์ต่ำลุ้นความหนักความแรงนะครับนะ สำหรับเจ้าทูมอโร่นี่ก็ เป็นน้องชายเป็นมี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 พี่หรือมีน้องเป็นนักมวยอยู่นะครับ ซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเจ้าทูมอโร่นะครับ ชอบที่ซุปเปอร์บอลศิษย์ดรชันชัยครับคู่แรกนะครับ คู่สองครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับสี่กักซูกีบะหมี่เกี๊ยวพบอเมซอน บอลมหาชัยนะครับหรือว่า ววังพรมนะครับ เจ้าสีกักมาเข้าพิกัดนะครับเจ้าอเมซอนเนี่ยไกลสุดของวันนี้ก็คือหนึ่งปอนด์นะครับ ประเภทในเหนียวดึบเลยทีเดียวเจ้าอเมซอนลายนี้นะครับพอๆกันแหละ ครบเครื่องมวยสไตล์คล้ายๆกันนะครับประเภทในนี่ไอสีกักจะดีกว่านะครับประเภทที่ว่าขึ้นคอล็อกลัดมัดดีวันนั้นก็ ถือว่าพลิกสถานการณ์ตัวเองได้อย่างสวยงามครับวันนั้นในในแมตช์ที่เจอกับ ไอ้แหละ จำไม่ได้นะครับมันถือว่าต่อยมวยได้ดีนะครับหัวจิตหัวใจมาก่อนก็อย่างนี้แหละนะครับ ชอบไปที่สี่กักนะครับชอบไปที่สี่กักซูกีบะหมี่เกี๊ยวครับคู่ที่สองนะครับ มาต่อกันคู่ที่สามครับร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเดชทรงวุฒิสิทธิ์ ดรชันชัยนะครับพบกับเดือน กกัมปนาทหรือว่าจิตเมืองนนท์นะครับ เมื่อเช้านี้เจ้าเดือนมาเท่าพิกัดนะครับส่วนเจ้าเดชทรงวุฒิมาเกินจุดสามนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ ในเหนียวนะครับครบเครื่อง ก็ ประเภทในเนี่ยก็อยู่กับเดชทรงวุฒินะครับ มีขวางดันหน้าดันเสียบนะครับเด้งตีนะครับสกรูเสียบนะครับส่วนเจ้าเดือนจะออกเป็นลักษณะฝีมือครบเครื่องนะครับ อ่าแล้วก็หายไปนานนะ หายไปนานละนะครับ แบบนี้ก็คงจะเป็นแมตช์ที่สี่นะ ตอนที่ผมจำได้ก็ เจ้าเดือนจะชนะมากกว่านะครับ คู่นี้นะครับผมชอบอีกคนหนึ่งครับของดรชันชัยครับก็คือเดชทรงวุฒิ ศิษย์ดรชันชัยครับวันนี้เนื้อตัว ดูผ่องแผ้วดีเหลือเกินนะครับ มาต่อกันคู่เอกนะครับ ลูกมิตรสิงห์คลองสี่ครับพบอภิวัตรสสมนึกนะครับไฟที่สี่เหมือนกันนะครับ โดยการชกของ คู่นี้นะครับ มันจะเป็น งูเหลือมกับเชือกกล้วยหรือเปล่านะครับก็คือไอ้ลูกนิมิตนี่ไม่เคยชนะเจ้า อภิวัตรสักครั้งหนึ่งเลยนะครับเจ้าผมเจ้าที่ผมดูตามคลิปนะครับ และหาประวัติค้นหาประวัติดูแล้วไม่เคยเห็นว่ามันเคยชนะใครเลยไอ้ไม่เคยชนะอภิวัตรเลยนะครับแต่มาพักนี้ครับ กำลังพีช พีชช่วงช่วงปลายนะครับ เขาเรียกว่าพีชช่วงปลายครับมี speed นะครับช่วงอายุอ่าอ่าช่วงสุดท้ายหรือว่าช่วง จะวางไอ้นี่นะครับแต่ยังใช้อายุการใช้งานยังพอยังยังพอใช้ได้อีกนานนะครับสำหรับเจ้าลูกนิมิตสิงห์วงศรีนี่อย่างน้อยๆก็ต้องมีปีสองปีนะครับ ในแบบนี้นะครับ อภิวัตรสอสมนึกหนักแรงนะครับลูกนิมิตสิงห์กองสี่นะครับฝีมือครบเครื่องนะครับ ผมยังชอบไปที่อภิวัตรสอสมนึกเหมือนเดิมนะครับ มันก็คงจะคล้ายๆกับว่า มวยแพ้ทางนะ แก้ไงก็แก้ไม่ได้นะครับก็คงจะเหมือนกับใครอ่ะไอ้แสงมณีกับ ไอ้ไซดูไบอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ นะ มันไม่เหมือนไอ้รถ ไอ้เสกสรรกับไอ้ธนันชัย อ่ามันยังมีผัดกันทีคนละทีเหมือนกับไอ้เหล็กเพชรยอดเหล็กเพชรกับ ไอ้เสกสรรอย่างนี้มันยังผัดกันคนละดอกสองทีอะไรประมาณนี้นะครับแต่คู่นี้ผมคิดว่าแพ้ทางครับมวยแพ้ทาง และยิ่งอภิวัฒน์สอสมนึกมาพักนี้ก็ถือว่าหนักแรงเลยทีเดียวนะครับ จัดไปที่อภิวัฒน์สอสมนึกครับสำหรับช่วงแรก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ มวยรักมวยชอบเดี๋ยวเจอช่วงสุดท้ายนะครับ มาต่อกันที่ช่องเจ็ดสีครับ ช่องเจ็ดสีวันนี้นะครับหมัดมวย คู่มวยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักนี่ ไม่มีปัญหาสักคนนะครับถือว่า มาดีกันทั้งคู่นะครับปล่อยตัวสิบสองเลยบ่ายสองครึ่งเนี่ยก็ถือว่า สบายสบายกันทั้งหมดทั้งแปดคนเลยทีเดียวนะครับ อ่าโดยผมจะไล่เลียงให้ก่อนนะครับฉัตรชัยลด ศูนย์จุดห้า อ่าเพชรดำลด ศูนย์จุดหก นะครับฉลามขาวทวิกัดนะครับ อ่ายอดสุริยา ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็พลอยลุงเพชร ศูนย์จุดสาม ฤทธิเดช ศูนย์จุดสอง เมสซี่ ศูนย์จุดสาม นะครับแล้วก็ ดีเซน้อยก็ ศูนย์จุดสาม เท่ากันนะครับคือไม่มีปัญหาทั้งทั้งแปดคนเลยนะครับอ่ะ ไล่เรียงกันไปเลยครับ นะ คู่แรกร้อยสองปอนด์ครับฉัตรชัยลักกี้บันเทิงนะครับอ่าแบบนี้ก็อยู่ในนามคนจัดนะครับนะเด็กสร้างว่างั้นเถอะนะครับ รายละเอียดอยู่ในคลิปแรกแล้วนะครับรายละเอียดอยู่ในคลิปแรกแล้วนะครับ ก็คือสิบหกปี จาก จังหวัดสงขลานะครับเป็นเด็กใต้นะครับนะ อ่าหรือว่าเจ้าห้าแสนเล็ก พยัคฆ์หมู่เก้านะครับหรือว่า อะไรอ่ะเจ้ามิตรภาพเสน่ห์รักทัวร์นะครับฤทธิ์ไดมอนด์เก้าแปดนะครับตัวเดียวเดียวกันนี่แหละนะครับในนามคนจัดนะครับ อ่าส่วนเจ้าเพชรดำฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือหรือว่าเดชเพชรสีทองชอวิชิตตัวเดียวเดียวกันนะครับอายุก็ไล่ๆกันครับสิบหก สิบเจ็ดนะครับเป็นมวยซ้าย ฉัตรเพชรเป็นมวยขวานะครับวันนี้น้ำหนักเนื้อตัวก็เหมือนเดิมครับ ฉัตรเพชรเอฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับคู่แรกนะครับ ราคาเลทยังไม่รู้นะครับนะไปศึกษาเอานะครับ มาต่อกันคู่ที่สองครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ทีแรกผมนึกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไม่ใช่นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก ฉลามขาวตอหมอสีเมื่อเช้ามาเท่าพิกัดนะครับยอดสุริยาเกียรติทรงบุตร ยอดสุริยานิติสมุยนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับสโชลิตนะครับ ตอโยธาเบิ้มภูดินนะครับตัวเดียวเดียวกันแหละ ยี่สิบปีไล่ๆกันนะสิบแปด สิบเก้ากับยี่สิบนะครับ เป็นมวยซ้ายซ้ายหน้าดีก็คงจะเป็น เจ้าฉลามขาวนะครับซ้ายหน้าดีเป็นมวยขวาเหมือนกันสไตล์เปิดเกมก็อยู่ที่ฝั่งยอดสุริยานะครับวันนี้เหมือนเดิมจัดไปที่ยอดสุริยาสชวลิตนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ตามครับผมขอขัดขัดเซียนเลยวันนี้นะครับนะผมคิดว่ายอดสุริยาเก๋ากว่าและน่าจะเอาอยู่นะครับนะเชื่อก็ตามขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ ตามมุมมองของผมครับ ผมจำได้ตั้งแต่ยอดสุริยานิติสมุยนู่นแหละนะครับนะ โอ้เก่งนะครับเก่งมากรายนี้ล่าสุดแพ้อภิวัตรสสมนึกนี่วันนั้นไปพลาด ไปนั่นไปด่วนไปนิดนึงนะครับ มาถึงคู่รองน้องคู่เอกร้อยสิบสองครับพลอยลุงเพชรไซโมสนุกเกอร์หรือว่าทีเด็ดเก้าเก้าพบฤทธิ์ สิทธิ์ เพชรฉลูกันนะครับวันนี้ก็คงจะ ปล่อยเวทขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดสาม นะครับไม่มีปัญหานะครับ พลอยลุงเพชรเมื่อเช้านี้ก็เนื้อตัวผ่องแผ้วดีเหลือเกินนะครับ ก็ รถเสร็จก็กลับบ้านนะครับส่วนฤทธิเดชนี่วันนี้นี่ได้ข่าวว่ามีการอัดชงอัดฉีดล่วงหน้าไปแล้วโอ้โหร่วมแสนนะครับนะ อ่าอายุก็ไล่ๆกันครับพลอยลุงเพชรสิบเก้า ฤทธิเดชสิบเจ็ดนะครับเตะซ้ายเบิ้ลๆเตะซ้ายแรงๆนะครับพลอยลุงเพชรขวาเข่าในเหนียวเข่าสกู ขวางหน้าดันเสียบมาดูครับวงนอกวงในวันนี้ดูความพลิ้วความเร็วของฤทธิเดช พอจะมีความเร็ว speed เอาชนะเจ้าพลอยลุงเพชรได้หรือไม่นะครับ อ่าด้วย ดีกรีรางวัลดีเด่นดาวรุ่งแห่งชาตินะครับ อของเจ้าฤทธิเดชและมีอัดฉีดเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแล้วร่วมแสนนะครับวันนี้น่าจะ มีกำลังใจนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับนะเมื่อ ถ้าเกิดว่าอยู่วงในเนี่ย มันหัวหายทันทีนะครับวงในนะครับ วันนี้นะครับคลิปแรกผมให้พลอยลุงเพชรนะครับคลิปแรกนะผมให้พลอยลุงเพชรนะครับ คลิปนี้ ผมขอกลับลำครับ ขอกลับลำในความ มีอัดฉีดนะครับแล้วก็ ความว่องไวนะครับกลับลำบางๆไม่ใช่กลับหมดนะครับกลับมาเป็นแบบ ซื้อขายนะครับทำมาค้าขายคู่นี้ผมชอบบางๆนะครับ ชอบกลับมาชอบที่ฤทธิเดชบางๆนะครับ คู่นี้ดู ผมมองดูนะ ถ้าจะแบบจะให้ตัดสินใจเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าอะตัดสินใจเลยนะ ผมหลบแข้งอย่างเดียวหลบแข้งซ้ายของเจ้าฤทธิเดช จัดไปที่ลุงพลอยลุงเพชรเลยนะครับซื้อวงใน อย่างเดียวนะครับแล้วก็วงนอกนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ อ่าเป็นเวทที่ถนัดกว่านะครับแล้วก็ เวทที่เจ้าฤทธิเดชปล่อยขึ้นมานี่รู้สึกจะ ไกลพอสมควรนะครับ อ่ะเอาอย่างนี้จัดไปที่พลอยลุงเพชรเลยนะครับเปลี่ยนใจละเอาแบบนี้เลยนะครับ มาประเมิน ใส่กันละมันน่าจะเอาไม่เตะไม่ถึงเตะไม่เบิ้ลไม่ได้นะ พลอยลุงเพชรเหมือนเดิมครับดังสคริปต์แรกนะครับ มาถึงคู่เอกครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับเมสซี่แปงกองปราบครับพบดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับ เมื่อเช้านี้ ศูนย์จุดสาม เท่ากันนะครับเมสซี่แปงกองปราบก็ นี่อยู่ซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมินบุรีนะครับ เจ้าผุดผาดน้อยซูกีบะหมี่เกี๊ยวเดิมนี่แหละนะครับ ล่าสุดแพ้เพชรลุงนายกไก่นะครับยี่สิบปีขวาจากหนองลำพูหนองบัวลำพูนะครับปัจจุบันก็คงย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับ ดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับหรือว่าท่านสจเล็กเมืองนนท์นะครับเกียรติชัชนันท์สสกาวรัตน์นิธิพัฒนายความตัวเดียวเดียวกันนะครับยี่สิบสี่ปีรุ่นพี่นะครับขวาจากอุบล เจ้าดีเซลน้อยเนี่ยมันจะมีฮึดอยู่ตลอดนะครับหมดจะบทมันไม่หมดสักทีเนี่ยผมเห็นหลายทีแล้วไอ้ตัวนี้นะครับแต่พักนี้หายไปนานก็ถือว่าไม่นานนะนะพอ ก็หายหายหาย หายไปนานกว่าเจ้าเมสซี่หน่อยนะครับเจ้าเมสซี่ก็เพิ่งต่อยมาได้ สองสาม เดือนนะครับดีเซลน้อยก็อยู่ประมาณห้าเดือนนะครับ กบเครื่องนะครับสองแข้งสองกาดนะครับเจ้าดีเซลน้อยนะครับ วันนี้นะครับ ผมเห็นแล้วครับว่า อยู่กับแป๊ะเมนบุรีนี่ มันดีทุกอย่างนะครับนะบอกแค่นี้แหละ วันนั้นผมให้รู้สึกผมจะให้ไปเที่ยงดีเซลน้อยนะ ผมขอกลับลำนะครับ กลับลำมาอยู่เมสซี่นะกลับบางๆนะครับ เพราะว่าเจ้าดีเซลน้อยนี่มันมีฮึดตลอดนะครับ ความส่วนสูงเนี่ยเจ้าเมสซี่อาจจะได้ลอยกว่านะครับนะชกเชิงจังหวะสองนี่มันจะสวยนะเมสซี่นะ อ่ะ มาถึงมวยดิสอีสโคตรเด็ดนะครับมวยรักมวยชอบเด็ดๆวันนี้นะครับ สำหรับเพื่อนบน ทางที่ว่า พิเศษของผมนะครับก็ ผมจะส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับช่วง มวยเด็ดนะครับผมจะส่งให้อีกต่างหากนะครับแต่ว่าตัวไหนมันน่าจะ นั่นนะครับก่อนปล่อยตัวนะครับ จะชัดเจนนะครับแต่ช่วงนี้เอาให้พี่น้องของเราไปก่อนนะครับ มวยดิสอีสมวยชอบชอบมากๆนะครับช่วงแรกนะครับอ่าช่วงแรกช่วงแรกของอ่า ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับศึกมวยดีวิถีไทยของผมก็ ชอบมากๆก็คืออภิวัตรสอสมนึกนะครับตัวเดียวทนๆนะครับตัวเดียวทนๆนะครับ งูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับ มวยแพ้ทางนะครับ อภิวัตรสอสมนึกนะครับ แล้วก็ให้อีกตัวแล้วกันนะครับสีกักซูกีบะหมี่เกี๊ยวนะครับสองตัวนะครับสองช่วงช่วงแรกนะครับ ส่วนช่องเจ็ดสีนะครับมวย ชอบมากๆมวยชอบ โคตรชอบเลยนะครับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับในนามคนจัดนะครับ อ่า ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับแล้วก็ ชอบไปที่ มวยรองอ่าไอ้เจ้าพลอยลงเพชรนะครับ น่าจะเป็นต่อนะครับมวยรองวันนี้ ผมให้ออกรองเป็นทีเด็ดก็คือยอดสุริยาสชวลิตนะครับมวยรองทีเด็ดนะครับ อ่ามวยรองทีเด็ดวันนี้จัดไปที่ยอดสุริยานะครับยอดสุริยาเบิ้มภูดินนี่แหละนะครับหรือว่าสชวลิตตอโยธานิติสมุยนะครับมวยรองทีเด็ดนะครับยอดสุริยาสชวลิตนะครับ แล้วก็เด็ดเด็ดที่สุดก็คือฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับแล้วก็พลอยลุงเพชรสายมูลสนุกเกอร์สเต็ปสาม สเต็ปสามจัดไปนะครับ อ่ะอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับฝากไว้ด้วยสโมเบ็ดนะครับ add ไปก่อนเมียดำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส ซี บี โอ บี อี ที นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วย อย่างไรก็ดีนะครับการตัดสิน เกมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น บนโลกโซเชียลการลงความเห็นต่างๆนะครับทุกวันนี้นะครับเกมกีฬามันปรับเปลี่ยนไปหลายหลากหลายนะครับก็ใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นมาอีกสักกิ๊กหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัย เพื่อความสบายตัวของท่านเองนะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ